ดั่งเจ้าชายมาเกิด แม้แต่ชักโครกไม่เคยจับเอง คฤหาสน์ทองคำ บุรินทร์ บุญวิสุทธิ์ แค่หายใจยังผิด ไล่พี่เลี้ยงออกงาน สี่สิบ คน ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินดังที่ใครหลายคนตกหลุมรักในน้ำเสียงอันนุ่มลึก สำหรับบุรินทร์ บุญวิสุทธิ์ นักร้องนำวง กรุ๊ปไรเดอร์ ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของการแต่งตัวที่ใครเห็นก็จำได้ทันที นอกเหนือจากงานในวงการบันเทิงแล้ว ก็ยังเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับด้านรถยนต์ด้วย แน่นอนว่าดีกรีความสามารถและฐานะทางบ้านไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ทั้งนี้บุรินทร์เคยให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นระบบระเบียบและรักสะอาดขั้นสุดว่าไม่จับลูกบิดประตูนอกบ้านเลย ถ้าเป็นประตูผลักแบบกระจกก็จะไปแตะที่สูงที่สุดหรือต่ำที่สุด เพราะมันจะถูกคนสัมผัสน้อยที่สุด ซึ่งคุณแม่ก็เป็นเหมือนกัน เวลาไปกินข้าวในร้านที่ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องความสะอาด ก็จะขอน้ำร้อนมาล้างช้อนส้อมจานชามก่อนกินข้าว ส่วนเรื่องการเข้าห้องน้ำชักโครกสาธารณะ ถ้าตอนเด็กๆจะไม่นั่งเลย จะอดทนไปเข้าที่บ้าน แต่พอโตขึ้นมาหน่อย ก็ไปเข้าตามล็อบบี้ของโรงแรม เวลาขึ้นลิฟต์ก็ใช้นิ้วข้อที่สองกด ส่วนไมโครโฟนเวลาร้องเพลงเสร็จ ทีมงานก็จะเตรียมทิชชู่เปียกมาให้ สำหรับการเลี้ยงลูกถึงขั้นเปลี่ยนพี่เลี้ยงไป สี่สิบ คนพี่เลี้ยงจะล้างมือจนเปื่อยตลอดเวลา อาบน้ำทาแอลกอฮอล์ทั้งตัว เวลาพี่เลี้ยงอุ้มให้นม ก็ให้หันหน้าตัวเองไปทางอื่น อย่าให้หายใจรดลูก เพราะจะเป็นการส่งคาร์บอนไดออกไซด์ใส่เด็ก ภูมิคุ้มกันยังน้อย แต่สุดท้ายก็แก้ปัญหาโดยการให้พี่เลี้ยงใส่หน้ากากอนามัย นอกจากนี้บ้านของบุรินทร์ก็ยังสวยหรูดูดีมีสไตล์ เป็นกึ่งปูนกึ่งไม้ ถูกออกแบบตกแต่งเหมือนบ้านสวยๆในต่างประเทศ แถมยังตั้งอยู่ใจกลางกรุงอีกด้วย